ติดต่อเก้าที่ เฟซบุ๊ก ชื่อ เก้า ยิปซี เก้าเปอร์เซ็นต์ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ดูดวงราศีมีน เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การเงิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โชคลาภ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังหยิบไพ่อยู่นะคะ กำลังหยิบไพ่อยู่นะคะ การเดินทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ความสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังทุกคนค่ะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ